โอเคครับกราบสวัสดีนะครับตอนนี้คุณก็กำลัง อยู่ในช่องเวลาว่างนะครับวันนี้เราก็มาเล่น เกม Minecraft ในแบบเอาชีวิตรอดจาก เอส ซี พี ในวันนี้ก็จะไปสร้างประตู Nether แต่ผมได้รู้แล้วว่า เมื่อกี้อะผมเอ่มกำลังจะไปที่ Nether ใช่ไหม Nether Ruin นอนก่อนนอนก่อน ถ้าจะจะทำไมลงไม่ได้ครับเนี่ย โอเค ผมเผลอวาง obsidian ไปหนึ่งอัน เราขุดได้ไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดได้เหรอ ไม่ได้มันขุดไม่ได้ มันต้องใช้ที่ขุดเพชรเท่านั้น ผมมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาทันที ผมจำได้ว่าผมมีน้ำสองถัง ผมก็ได้ทำ บ้านเล็กๆมาบ้านหนึ่งก็คือบ้านตรงนี้ ที่ก็ล้อมรอบด้วยกำแพง เน้นอยู่รอดครับไม่เน้นสวยครับ เช้าวันหนึ่งที่สดใสมั้ง ขอขึ้นไปดูหอสัง หอสังเกตการ อืม ผมไม่อยากทำเลยกลัวตกตาย เปล่ารอด ไม่อยากเสียบล็อกนี้ไป บล็อกนี้มันดีเกินไป มันช่วยชีวิตผมจากการตก ผมตกไอ้นี่ วางบล็อกนี้ได้ทันเลือดเหลือครึ่งหัวใจ หนึ่งหัวใจครึ่ง นี่แล้วก็ เอส ซี พี ตัวนี้มันทำให้ผมตก แต่เกือบตาย นี่ประตู Nether ที่ เพิ่งสร้าง ตืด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 แต่มันต้องเอาบล็อกนั้นออกให้ได้บล็อกตรงนั้น ผมจำได้ว่าทั้งผมไปสำรวจทะเลทรายตรงนั้นมัน ตอนนี้ยังไม่เจอ เอส ซี พี โหดๆอย่างเช่น หกแปดสอง หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เก้าหก เจอขึ้นมาก็วิ่งเพ่นกระเจิงไปเลย เจอแต่พวกหมาแดงหมาแดงกัดทีเดียวหัวหัวใจเหลือสอง ทำไมถึงรู้เหรอ เคยโดนมาแล้ว โล่พังเลยทีเดียวเชียว part ที่แล้วใช่ไหม ดูต้องคราฟโล่ใหม่ไปสองอัน โซนี่โนนี่โน ไม่มีอะไรจะทำเลย ขุดเหมืองไหม ขุดเหมืองไหม ผมว่าเราควรที่จะมีไม้เยอะกว่านี้นะ ติตะตะตะปฏิปิโดตะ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  อืม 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 ตึ๊ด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  ไปลงเมืองกันครับทุกคนวันนี้เรามาลงมาลงมาลงเมือง ผมจะกลับมาเล่น Free Fire นะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เล่น Free Fire มาสี่สัปดาห์ ทำไมเห็นในคลิปมันเป็นสามสัปดาห์ล่ะ ก็ลงคลิปปุ๊บผมเฮ้ยตัวอะไรค่ะ อืมมาอยู่ในถ้ำขนาดนี้ก็ไม่บอกผมตั้งแต่ทีแรกครับ ครับพี่ครับ ยิ่งกลัวการลงเหมืองอยู่ด้วยใน ฮาร์ดคอร์ ไม่ลงไปหรอกไม่กล้าเสี่ยง เหมืองที่เราทำไว้อยู่ไหนฮะ คุณเหมือนที่ผมทำไว้อยู่ไหนครับ โอ้ย แย่สุดๆไปเลย เออกลัวผมกลัว กลัวความมืดมั้ง เออ มันไม่น่าไว้วางใจเลยเวลาเหล็กที่มันเยอะๆนั่นไงนั่นไง ขุดตรงนี้ก็คือตก โอเคไม่ตก แหลกๆเนาะใช่มันแหลก เออ เอ้ย ระหว่างดีมกับราชาหมูผมจำชื่อไม่ได้ ผมชอบเรียกว่าราชาหมู ผมว่าดีมผิวกว่าราชาหมูนะ ราชาหมูเขาคือใครนะลืมแล้ว ขี้ลืมจัง ลืมไม่ได้อ๋อจำไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นจอมทำลายล้างแห่งการ พี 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 วี พี กัน เล่นเบสบอลไหม ตัดต่อไปดบดอต่อตัดต่อ ทำคลิปยาวเกินนะ ด่วนเลยด่วนด่วนด่วน ไม่อยากไปที่เนวินแล้ว เออ เคปลอดภัยหายห่วง ด้านล่างก็ต้องเป็นถ้ำ โอเค เราต้องการเหล็กมากๆเอาไปทำชุดเกราะ ชุดเกราะไม่ใช่ชุดเกราะ ไปพอละสำหรับวันนี้ก็ยัง ฐานด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแอดออนอุ้ย ทุกที่มันไม่ปลอดภัย โล่รับ โล่รับไม่ไหวหรอก ต้อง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 สู้กับมันต้อง ไอตัวนี้มันสู้ด้วยไม่ได้ต้อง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 อะไรอ่ะ รอดแล้วรอดแล้วคนผมรอดยังรอดแล้วโอเค บล็อกบล็อกฟางช่วยชีวิตผมอีกแล้ว ขอบคุณบล็อกฟางนายช่วยชีวิตเราตลอดเลย ไม่นะ นายทำให้เราผิดหวัง เราจะไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตั้งชื่อให้ทีหลัง ขอบคุณนายมากบล็อกฟาง หาทางขึ้นไปก่อน ถ้า เอ ไอ มันฉลาดพอมันก็จะตามมาได้ รีบขึ้นเลยนี่แหละ นี่แหละสิ่งที่ผมกลัวการลงเหมืองมากที่สุด นี่มันเหมืองคุ้นมาก นี่มันเหมืองไอ้นี่ตอนที่เราไปเจอไอ้กับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ อเมนอนไมค์ครับอะ โอเคสำหรับ ยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยล่ะ เพราะมันฟรีนะครับทุกคน เย้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยผมจะได้มีคนดูคลิปต่อต่อไปเยอะๆไง โอเค ไปละ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ